ต้องอัปเดตสถานการณ์ราคาทองคำตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับราคาทองคำถือว่าเคลื่อนไหวนะครับมาที่ระดับ 52,700 กว่าบาทแล้วนะครับในส่วนของราคาทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทครับ Gold Spot ครับตอนนี้กำลังทดสอบแนวต้าน 3,400 เหรียญนะครับนี่ก็คือภาพรวมของสถานการณ์ราคาทองคำเช้านี้นะครับที่เปิดตลาดมาราคาทองคำก็พุ่งเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็หากย้อนไปเมื่อวานเนี่ยนะครับเราจะพบว่าในส่วนของราคาสมาคมเองก็ผันผวนนะครับมีการเปลี่ยนราคาเกือบราวๆประมาณ 20 ครั้งนะครับเริ่มต้นของช่วงของการเปิดตลาดนะครับราคาทองคำขายออก 52,400 ระหว่างวันของเมื่อวานเนี่ยนะครับทำจุดสูงสุดของวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 52,660 นะครับก่อนจะมาปิดสิ้นวันอยู่ที่ประมาณ 52,400 บาทนั่นเองนะครับต้องบอกกันเลยครับว่าราคาทองคำนะครับแนวรับนะครับ 3,360 เนี่ยยังรับอยู่นั่นเองยังไม่หลุดไปไหนนะครับแล้วก็ทำให้ในส่วนของราคาทองคำโลกเช้านี้นะครับทะยานปรับตัวขึ้นมาเลยทันทีหลังเปิดตลาดนะครับทีนี้นะครับเรามาดูกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรนะครับเป็นตัวแปรนะครับของการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแน่นอนนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับมีการประชุมเฟดนั่นเองนะครับเฟดนะครับมีนโยบายนะครับแล้วก็มีการตัดสินใจว่าจะคงดอกเบี้ยในระดับสูงนี้ต่อไปครับ 4.25 ถึง 4.50 ตามคาดเลยนะครับแต่ก็ไม่ปิดโอกาสนะครับที่ บอกว่านะครับยังมีความเป็นไปได้ที่จะลดดอกเบี้ยต่อในอนาคตเพราะว่าตอนนี้นะครับในเรื่องของเงินเฟ้อก็ปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลข ของตลาดแรงงานก็ยังแย่อยู่นั่นเองนะครับผมนะภาพรวมแบบนี้ก็เลยทำเชื่อมั่นให้ในส่วนของตลาดเนี่ยยังคงมองว่าท้ายๆปีปลายปีเฟดน่าจะมีโอกาสลดดอกเบี้ยได้ต่อนะครับนี่ก็คือทำให้ในส่วนของสัญญาณของราคาทองคำเนี่ยปรับลดลงไม่เยอะนะครับในส่วนของราคาทองโลกนะครับรวมไปถึงนะครับตอนนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของข่าวเมื่อวานเนี่ยก็จะมีในส่วนของข่าวที่อเมริกาจะไปหารือนะครับเกี่ยวกับการ เปิดทางนะครับในการลดภาษีกับฝั่งจีนนะครับผมนะฮะตรงนี้เองก็เป็นข่าวค่อนข้างกดดันต่อตลาดทองแต่กลับกลายเป็นว่านะครับล่าสุดเนี่ยเหมือนทางคุณทรัมป์นะครับลั่นนะครับก็เหมือนมีนักข่าวจากบลูมเบิร์กเนี่ยไปสอบถามคุณทรัมป์ว่าเฮ้ยนะครับคุณทรัมป์เนี่ยนะครับจะเริ่มลดภาษีให้จีนก่อนไหมก่อนเริ่มเจรจาคุณทรัมป์ก็บอกว่าไม่นะครับผมนะตรงนี้เองครับก็เลยทำให้ในส่วนของสงครามการค้า นะครับผมการประชุมที่จะไปดีลเจรจาการค้าครั้งนี้มันจะจบหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมนะท่าทีแบบนี้ก็เลยทำให้ในส่วนของราคาทองโลกเนี่ยขยับปรับตัวขึ้นมาอีกทั้งนะครับทองโลกยังได้รับแรงหนุนหลักนะครับจากในส่วนของสงครามนะครับอินเดียปากีสถานอีกนะฮะอิสราเอลนะครับแล้วก็ฮามาสเนี่ยนะครับผมนะฮะก็ยังมีต่อไปนั่นเองนะครับภาพรวมแล้วนะครับสงครามการค้าก็ดีนะครับสงครามปกติก็ดีนะครับแล้วก็แนวโน้มของเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับที่ยังออดแอดออดแอดอยู่ก็เลยทำให้ในส่วนของราคาทองเนี่ยนะครับก็ยังนะครับไม่หลุดแนวรับ 3,360 นะครับนี่ก็คือสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของราคาทองคำเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้เองครับคุณฮั่นนะครับราคาทองคำเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรใหม่ที่จะต้องติดตามกันบ้างและตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้จะมีอะไรให้ลุ้นต่อครับ
โอ้โฮมีเยอะแยะมากมายครับในวันนี้นะครับผมแต่ทองขึ้นมาแล้วนะครับณปัจจุบันราคาทองขึ้นมา 3,403 เหรียญนะครับแต่บอกก่อนนะมันมีประเด็นอย่างหนึ่งนะที่ต้องจับตากันเป็นพิเศษ นะครับในประเด็นที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยประกาศปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันมีความน่ากลัวนะครับในฝั่งของทางปากีสถานนะครับมีประกาศว่าตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับกับทาง
อืม
อินเดียแล้วเรียบร้อยหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยทำให้ การสู้รบดังกล่าวเนี่ยทำให้ประชากรทั้งคู่นะ
อืม
ทั้งอินเดียแล้วก็ปากีสถานเนี่ยมีประเด็นนะครับถ้าอินเดียก็น่าจะประมาณ 13-14 รายนะครับที่จากไปนะครับส่วนในฝั่งของ ปากีสถานเนี่ย31นะที่เห็นน่ะตัวเลขอะคร่าวๆนะครับก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เรากังวลมากๆนะครับว่า ตัวของ สงครามเนี่ยมันกำลังจะขยายวงนะครับที่เราเห็นนะ ถามว่าแล้วขยายวงแบบนี้เอาไงต่อนะครับต้องบอกงี้ว่า นอกจากเรื่องของปากีสถานแล้วอ่ะมันเป็นปัจจัยบวกทองแน่ๆครับแต่สิ่งที่เข้ามาลบทองอ่ะมันจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย3เรื่องนะครับอย่างที่เรารู้นะเมื่อวานเนี่ย เฟดนะครับมีการคงดอกเบี้ยนโยบายที่ 4.25% กับ 4.5% เนาะที่เป็นกรอบนะ เขายังคงมุมมองที่จะคงว่า อัตราการว่างงานต้องต่ำณปัจจุบันต่ำนะครับต่ำกว่าก่อนเกิดโควิดอีกก่อนเกิดโควิดมันอยู่ที่มัน 4.6 ตอนนี้เหลือ 4.2 ต่ำกว่า อัตราเงินเฟ้อยังไม่สูงสุดที่ 2% ณ ปัจจุบันอัตราเงินเฟ้อแตะประมาณ 2% กว่าๆไม่เกิน 3% ที่เป็นอัตราเงินเฟ้อตัวของ CPI กับในฝั่งของ PCE นะครับยังไม่ได้เกิน 3% นะบอกก่อนนะครับก็อยู่ที่ 2% ก็ยังอยู่ในกรอบที่เขาวางไว้ แต่สิ่งที่เขาเพิ่มเติมก็คือว่า ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจเพราะว่าเฟดเนี่ยเตือนว่าถ้าทรัมป์ยังทำสงครามการค้าต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐตกต่ำ หมายความว่าตอนนี้เขายังไม่ได้เทใจว่าจะต้องลดดอกเบี้ยครับ
อืม
เพราะว่าเขากำลังรอว่าสุดท้ายแล้วทรัมป์จะสามารถเจรจาการค้าได้หรือไม่ถ้ายังไม่มีการเจรจาการค้าในการประชุมรอบหน้าเนี่ยก็คือใน วันที่18เดือน6ปี วันที่18เดือน6ต่อไปอ่ะ มีโอกาสจะเห็นการลดดอกเบี้ยครับถ้ายังเจรจาไม่ได้นะ เขาส่งสัญญาณแบบนั้นครับ
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจตกต่ำอ่ะต้องช่วย เขาส่งสัญญาณแบบนี้ คือผมว่าเขาอยู่เป็นพี่
ครับ
เพราะว่า รอบก่อนไม่ได้บอกอะไรใช่ป่ะทรัมป์ก็บอกจะเอาออกจะเอาออกรอบนี้ไม่ออกมาลองบอกนะ
<chuckles> ใช่ครับ อา
ไม่ได้ออกมานะครับรอบนี้ไม่ได้ออกมาเลยแสดงว่าก็พอใจแหละว่าส่งสัญญาณแบบนี้นะครับก็แต่การส่งสัญญาณแบบเนี้ยแรกๆอ่ะฟังแรกๆอ่ะมันเป็นปัจจัยที่เข้ามากดทองนะ
ครับ อืม ใช่ครับใช่
แต่พออันหลังอ่ะที่เราคุยกันว่าเฮ้ยถ้าเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะก็พร้อมนะ
อืม อืม อืม
ที่ทำให้
อาใช่
ลดดอกอ่ะนั่นน่ะคือสิ่งที่เป็นบวกครับแต่ถามว่า
ใช่ครับ
มันต้อง confirm ด้วยอะไรก็ต้อง confirm ด้วยทรัมป์คืนนี้แหละนะครับที่อเมริกาเนี่ยจะส่งคณะเจรจาการค้านะครับไปเจอกับจีนที่สวิตเซอร์แลนด์
อืม
เป็นการคลังของจีนกับนายกจีนที่เป็นหลี่เค่อเฉียงนะครับผมที่เข้าไปคุยนะก็ คุยได้ไม่ได้ไม่รู้ครับแต่ได้คุยแน่ๆเจรจาได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่เชื่อว่าเป็นแนวทางที่ดีขึ้นทางนี้เนี่ยคืนนี้ผมมองว่า
อืม
จะเป็นคืนฮารุโหดของทอง
ใช่ครับ
พอเนื่องจากว่าตอน ถ้าตามตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมีตัวเลขหลายตัวมากๆที่เข้ามากระทบเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะครับที่ออกมาเนี่ยก็
อืม
ดูทรงแล้วอ่ะน่าจะลดลงจากเดิม
อืม
ลด ลงจากเดิมลดลงเท่าไหร่นะครับลดลงเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 200,000 นะครับ 231,000 นะครับของเก่าเนี่ย 241,000 ลดมา 1,000 ตำแหน่งนะดูดีขึ้นนะครับ และไม่มีในปฏิทินเรื่องนึงทรัมป์มีการทวิตว่าในวันนี้นะครับตั้งแต่เวลาประมาณสัก 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเนี่ยจะมีประกาศการทำข้อตกลงการค้าครั้งสำคัญ
อืม
ให้ผมดูข้อมูลแล้วปรากฏว่าตอนนี้ทรัมป์อ่ะกำลังเจรจากับ17ประเทศ ที่เป็นผู้นำเข้าในอเมริกา ผู้ส่งออกไปอเมริกาเยอะๆ17ประเทศยกเว้นจีนนะจีนแคนาดาเม็กซิโกพวกเวียดนามเนี่ยเจรจาหมดแล้วเขาน่าจะพูดเรื่องของการเจรจาได้ครับ สิ่งเนี้ยคือสิ่งสำคัญ ผมมองว่าประเด็นของที่ทรัมป์จะประกาศข้อตกลงการค้าครั้งสำคัญรอบนี้มันเป็นผลที่ลบต่อทองคำมากๆเพราะการที่สามารถเปิดเจรจาได้กับ17ประเทศมันเท่ากับบีบชาติอื่นๆ ที่ทำการค้ากับอเมริกาที่ยังไม่ยอมเจรจา ชาติอื่นๆหมายความว่าชาติเล็กๆครับ มีทรงที่จะสามารถตบทุกคนได้แล้วทำให้อเมริกาเนี่ยขยายตัวดีขึ้นกว่าปกติ ผมว่าทรัมป์อ่ะถ้ามันจะประกาศอ่ะมันต้องมีอะไรที่เด็ดๆเนี่ยผมว่าเด็ดสามารถเจรจากับ17ประเทศได้เด็ดแน่นอนครับ แล้วถ้าเด็ดแบบนั้นเนี่ย คืนเนี้ยปรากฏคุยกับจีนได้ด้วยเนี่ยยุ่งนะ
อืม
มันไม่ใช่ปกตินะครับ ถามว่าแล้วยังไงเราจะกำหนดกลยุทธ์ยังไงณตอนเนี้ยเราพบว่าเขามีต้านสำคัญถ้าเปิดในรายชาร์ตปุ๊บเนี่ยท่านจะเห็นครับว่ามันติดต้านนะ ต้านแถวๆเดิมๆเนี่ยแหละไม่ได้พิสดารอะไรหรอกนะครับ ผมก็เลยอย่างที่ผม ลงราคาไว้ <coughs> ผมอะรอบเนี้ยผมมองต้านเนี่ย ติดแถว 3,450 ถามว่าถ้าให้ผมเล่นน่ะ ผมจะเล่นยังไง ผมก็แนะนำว่า เราจะลงทุนสัก 20% ของพอร์ต นะครับก็คือมีตังค์100ลง20 บาทอะนะครับผม วิธีการก็คือว่าเราจะเข้า ในสถานะแบบนี้ ก็คือเป็น พีระมิดหัวกลับ นะครับ ไม้แรกเนี่ยที่ผมมองในการเข้า short เนี่ยนะครับแถวนี้เลย นะครับ 3,410 3,410 นะ ไม้แรก ส่วนไม้2นะครับเลื่อนไปเป็น 3,435 นะครับมีแค่2ไม้นะ ถามว่าเฮ้ยแล้วพีระมิดอย่างเงี้ย อันแรกอะลง 5% ของพอร์ต อันที่2อะตรง35ลงที่ 15% แล้วก็ stop สุดท้าย SL เนี่ยในสิ้นวันนะครับ อยู่ที่ 3,450 ครับ ส่วน SL ในวัน ให้ไปที่ 3,460 ด้านล่างนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าสามารถบอกว่าเจรจาได้17ประเทศอ่ะ เดี๋ยวเราจะเห็นโลมันเองครับแต่แถวประมาณโซนสัก 3,360 หรือ 3,390 มีโอกาสได้เห็น ฉะนั้นวันนี้นะครับผมเน้น rebound short นะครับราคาแรกไม้ที่10เหรียญตรงนี้แหละ โอเคนี่คือมุมของทองของผมนะแล้วก็ปัจจัยที่เข้ามาพูดคุยกันเนาะ โอเคอ่ะไปกันต่อพี่ของพี่มองยังไงต่อครับ
ครับ ครับมาดูในส่วนของตัวอัปเดตในส่วนของข่าวที่เป็น positive สำหรับวันนี้กันบ้างครับหรือเป็นบวกต่อทองนั่นเองวันนี้นะครับข่าวที่เป็นบวกต่อทองล่าสุดเช้านี้นะครับยังพบว่านะครับสัญญาณนะครับในเรื่องของข่าวบวกยังน้อยกว่าข่าวลบนั่นเองนะครับตรงนี้ต้องหมายความว่าข่าวบวกตอนนี้มันเริ่มรับข่าวไปแล้วล่ะนะครับรอปัจจัยใหม่แต่ว่า ปัจจัยลบเนี่ยมันเริ่มมีเข้ามานั่นก็คืออาจจะเป็นข่าวในเรื่องการเจรจาที่อาจจะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้นะครับระดับ Net Sentiment ตอนนี้นะครับต่ำมากๆเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวขึ้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับหรือตั้งจุดคัดเอาไว้ให้ดีเพราะว่ามันพร้อมที่จะลงนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีปัจจัยอะไรที่มันแบบพลิกทางหรือเปลี่ยนทางได้ต้องระวังในทางในส่วนของตรงนี้ให้ดีเพราะว่าตอนนี้ข่าวที่รวบรวมมานะครับยังเป็นในเรื่องของฝั่ง negative หรือเป็นลบต่อตลาดทองอยู่นั่นเองนะครับมาเช็คกันหน่อยนะครับในส่วนของภาพรวมของเดือนพฤษภาคมนะครับผมนะมองตลาดทองอย่างไรบ้างนะครับพฤษภาเราพบว่านะครับในช่วงของประมาณต้นเดือนนะครับต้นพฤษภาคมจะมีเปอร์เซ็นต์ในการปรับตัวขึ้นของราคาทองโลกนะครับเป็นปกติส่วนใหญ่นะครับเป็นช่วงๆนะครับในช่วงของเดือนพฤษภาคมของหลายๆปีเลยนะครับนั่นก็บ่งบอกว่าเฮ้ยมันเป็นฤดูกาลที่ทองคำมันจะเริ่มฟื้นตัวหลังจากที่มีการ drop ลงช่วงประมาณปลายเมษายนนะครับซึ่งปีนี้นะครับก็เป็นปีอีกปีหนึ่งที่ลักษณะ direction ของทองโลกเนี่ยนะครับคล้ายกับสถิติส่วนใหญ่ในปีก่อนๆนะครับผมนะแล้วก็น่าจะมีโอกาสชะลอตัวบ้างแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันพยายามจะเป็นการชะลอตัวหรือพักฐานเพื่อไปต่อนะครับในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะครับผมเรามาเช็คในส่วนของภาพรวมใหญ่กันแล้วเรามาดูในส่วนของภาพรวมของทางเทคนิคกันบ้างนะครับภาพรวมทางเทคนิคตอนนี้นะครับเราเข้ามาดูในส่วนของตัว Index Dollar ตอนนี้เราก็ยังพบว่า Dollar Index ตอนนี้นะครับพยายามจะ rebound แล้วนะครับแต่ว่าก็ติดแนวต้านประมาณ100ดอลลาร์ที่ยังไม่สามารถเบรกไปได้นะครับและเช้าวันนี้เองเนี่ยนะครับก็ทำสัญญาณย่อลงอีกแล้วนะครับแบบนี้จะทำให้ในช่วงของเช้านะครับหรือบ่ายของตลาดทองคำเนี่ยนะครับมีโอกาส rebound ขึ้นมาก่อนนะครับผมนะฮะนี่ก็คือในส่วนของดอลลาร์ที่ตอนนี้นะครับยังอยู่ในทรงที่แย่อยู่นะครับผมหรืออ่อนค่านะครับผมภาพแบบนี้ยังทำให้ในส่วนของตลาดทองเนี่ยลงยากนิดหนึ่งนะครับจนกว่าเขาจะเบรกทะลุแนวต้าน100ดอลนะครับมาดูในส่วนของภาพรวมใหญ่ของตลาดทองคำกันนะฮะดูได้จากอะไรนะครับ time frame week ก่อนเลยนะครับ time frame week ก็คือกราฟนะครับที่อยู่ในกรอบนะครับเป็นแสดงแท่ง period นะครับของรายสัปดาห์นะครับเช่นสัปดาห์นี้นะครับเราจะพบว่าราคาทองโลกเนี่ยนะครับทำจุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 3,237 จุดสูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,435 นะครับผมนี่ก็คือแท่งสัปดาห์ก่อนแล้วก็2สัปดาห์ที่แล้วเห็นไหมครับราคาทองคำก็ไปทำจุดไฮที่ประมาณ 3,500 แล้วยังคงพบว่ากราฟแท่งเทียนของกราฟรายสัปดาห์ในแต่ละสัปดาห์นะครับตั้งแต่ปี 2024 กราฟแท่งเทียนยังอยู่ในรูปแบบ Sideway up หรือกราฟเนี่ยพยายามจะปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็สามารถยืนอยู่บนเส้น conversion line และ base line นะครับเส้นสีน้ำเงินหรือเส้นสีแดงตรงนี้ซึ่งทำหน้าที่เป็นแนวรับที่ไม่เคยหลุดมาเลยนะครับประมาณปีครึ่งแล้วที่ไม่หลุดนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสายลงทุนระยะกลางระยะยาวเนี่ยนะครับจะรอเข้าเก็บนะครับตรงบริเวณเส้นดังกล่าวนะครับที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับใหญ่ซึ่งเราเก็บไปละ 3,200 รอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะได้ของประมาณหนึ่งละที่มันขึ้นมาประมาณ200กว่าดอลนะครับผมนะฮะนี่ก็คือในส่วนของรับระยะกลางนะครับผมก็จะมีแนวรับประมาณ 3,200 นะครับ 3,050 นะครับเป็นไม้ใหญ่นะครับวางไว้2แนวนะครับสำหรับใครที่ trading นะครับในภายในวันเนี่ยนะครับก็แนะนำให้ดูในส่วนของกราฟ time frame นะครับราย4ชั่วโมงนะครับราย1ชั่วโมงเราก็ยังพบว่านะครับกราฟแท่งเทียนตอนนี้นะครับราย4ชั่วโมงเองนะครับผมนะฮะสามารถกลับมายืนเหนือบนกลุ่มก้อนเมฆที่ทำหน้าที่เป็นแนวต้านเอาไว้แล้วก้อนเมฆดูยังไงนะครับผมก้อนเมฆนี่ก็คือกลุ่ม cloud ขาลงนะครับหากใครใช้เครื่องมือ Ichimoku Cloud นะครับเซตนะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีปื้ดก้อนเมฆแบบนี้อยู่นะครับนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟแท่งเทียนสามารถแทงทะลุกลุ่มก้อนเมฆนี้ขึ้นมายืนอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆดังกล่าวได้มันบ่งบอกว่าสถานะ buy หรือสถานะซื้อได้เปรียบตลาดนั่นเองฉะนั้นนะครับในช่วงนี้นะครับก็ยังเป็นกลยุทธ์นะครับการย่อซื้อได้เปรียบตลาดนะครับโดยใช้บริเวณเส้นกลุ่มนะครับ cloud ตรงนี้นะครับเป็นโซนแนวรับในการเข้าซื้อนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งต้องบอกกันว่า time frame ราย4ชั่วโมงเนี่ยนะครับกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะครับผมนะฮะฉะนั้นนะครับฝั่ง buy ยังยิ้มได้อยู่นะครับฉะนั้นกรอบการลงทุนวันนี้มองอย่างไรแนวต้านประมาณเท่าไหร่นะครับผมนะฮะกราฟ time frame day นะครับก็ยังถือว่ายังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังยืนอยู่บนกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ย20วัน50วันได้นะครับนะฮะเส้นค่าเฉลี่ยแบบนี้เราก็จะทำนะครับเป็นจุดนะครับในการเข้าซื้อรอบหนึ่งนั่นเองนะฮะตอนนี้นะครับมันจะมีในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ย20วันเนาะทำหน้าที่เป็นแนวรับลึกๆเอาไว้ตรงนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยแนวรับระหว่างวันเนี่ยนะครับผมจะให้โฟกัสที่ประมาณแนวรับนะครับ3360นะครับแล้วก็3320นะครับหากหลุด3320เนี่ยมันจะทำให้เสียทรงขาขึ้นได้นะครับนะฮะฉะนั้นนะครับคืนนี้ถ้าเกิดมีข่าวเจรจาการค้าใดๆก็ตามถ้าหลุด3320เนี่ยอันตรายนะครับต้องจุดคัดขายทำกำไรเนาะเพราะว่ามันจะมีแนวโน้มนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะไปแถวประมาณ 3,200 นะครับผมนะฮะที่มีโอกาสได้ลุ้นกันอยู่อีกรอบหนึ่งนะครับ 3,000 ไป 3,200 ไปปลายๆนะครับผมนะฮะนี่ก็คือภาพรวมนะครับแนวต้านนะครับโฟกัสที่ตรงไหนดีตอนนี้นะครับ Gold Spot เนี่ยวิ่งอยู่ที่ประมาณ 3,409 ดอลลาร์นะครับก็ถือว่าเบรกมาสดๆร้อนๆครับแนวรับประมาณแนวต้านประมาณ 3385 เนาะก็น่าจะเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยนะครับไปแถวๆประมาณสัก 3,000 นะครับ405 ดอลนะครับ 3,435 ดอล 3,450 ดอลนะครับเป็นโซนขายราคาไทยอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะนะครับราคาไทยขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 52,700 นะครับถึงประมาณ 53,200 นะครับที่เราจะมองกรอบสำหรับขายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับในกรณีที่เขาเด้งขึ้นไปก่อนนะครับผมนะฮะก็ยังแนะนำว่านะครับคืนนี้มันมีข่าวเจรจานะครับ จะดีไม่ดีนะครับคุณทรัมป์เนี่ยนะครับก็ <laughs> อาจจะสวนได้ทุกคาดการณ์นะครับผมนะแน่นอนนะครับเจรจาเนี่ยมันทำให้ในส่วนของตลาดทองในช่วงของมีการเจรจาเนี่ยมีโอกาสทุบได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ย100 ดอลถึง200 ดอลฉะนั้นต้องนะครับรับมือกับความผันผวนนี้ให้ได้ฉะนั้นขาซื้อในช่วงนี้นะครับแบ่งไม้ซื้อนะครับให้ห่างกันราวๆประมาณ 1,000 นะครับผมนะไม่ซื้อติดนะครับแบบ 52,300 52,200 แบบนี้ไม่เอานะครับผมช่วงนี้นะครับข่าวแรงนิดนึงนะครับฉะนั้นเวลาเข้าต้องเข้ารอรับตรงแนวรับลึกแล้วก็ราคาทองไทยสมมุตินะห่างกันประมาณ 1,000 นะครับน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับฉะนั้นสรุปเลยก็คือวันนี้นะครับด้วยที่ในส่วนของราคาทองโลกเนี่ยยังยืน 3360 ได้นะครับผมจะเปิดโอกาสให้เขาไปที่ประมาณ 3,410 นะครับถึงประมาณ 3,450 นะครับเป็นเป้าขายในเบื้องต้นนะครับผมหากเบรกโซนนี้ไม่ผ่านนะครับก็อาจจะมีการชะลอตัวนะครับผมนะฮะเป้าแนวรับระยะสั้นอยู่ที่ประมาณ 3360 ราคาทองไทยอยู่ที่ประมาณ 50,000 นะครับ 2,300 บาทถ้าหลุดนะครับจะเปิดโอกาสทำให้เขาเนี่ยไปอย่างน้อยๆประมาณ 52,550 นะครับถึงนะครับ เดี๋ยวนะ 3,250 นะครับถึง 3,230 นะครับผมนะฮะนี่ก็คือในส่วนของภาพรวมกรอบการลงทุนวันนี้ครับคุณท่านครับสำหรับวันนี้นะครับค่าเงินบาทมองอย่างไรบ้างครับผม
อะไร โอเคโทษที อ่ะนะครับในภาพรวมของการลงทุนค่าเงินบาทเนาะ นะครับ ก็เอ๊ะ พี่เป็นอะไรเปล่า
เอาขออภัยครับเดี๋ยวผมแป๊บนึงครับ เดี๋ยวมา
โอเค อ่ะนะครับในภาพรวมของค่าเงินบาทนะครับที่เราคุยกันไว้นะครับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือว่า ในบาทเองวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ค่าเงินบาทนะครับกลับมาอ่อนค่าขึ้นมาเนี่ย75สตางค์นะครับผมก็บวกขึ้นมาประมาณสัก20ตังค์เนาะเอ้ย75 0.75% นะครับขึ้นมาประมาณ20ตังค์นะครับมันโอ้โหมันกลับขึ้นมาโหดมากแต่เป็นช่วงที่ดีนะครับของเราเพราะเนื่องจากว่าการลงทุนตอนนี้นะครับ การลงทุนตอนนี้ ของเรา ต้องบอกว่าค่าเงินบาทอ่อนนะครับทองคำไทยกลับขึ้นมาได้ดีนะครับผมก็เป็นภาพที่โดยรวมดีมากๆนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับกับการลงทุนทองเนาะแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่ลงทุนช่วงนี้ นะครับโอเคพี่กลับมายัง
ครับผม
โอเคได้เนาะ
ครับครับ
โอเคนะครับค่าเงินบาทเลยกลับมาถามว่ารอบนี้บาทนะครับที่เราบอกว่าเฮ้ยไม่หลุด32อ่ะมันกลับขึ้นมาแล้วนะใครที่มีกำไรนะครับจะปิดกำไรก็ได้รอบนี้มองที่32บาท80ถึง90ตังค์นะครับ ไม่สูงมากนะส่วนเงินบาทนะครับที่เราเห็นภาพกันนะตอนนี้กลับขึ้นมา 52,900 โอ้โหผมว่าหลายคนหลุดเชื่อว่าหลายคนหลุด นะครับถามว่าหลุดแล้วเอาไงเฮ้ยเราต้องตั้งสติแล้ววางแผนกันใหม่ครับ คืออย่างที่พี่บอกแหละว่า <coughs> ไม่ควรซื้อติดเลยนะครับไม่ควรซื้อติดกันเลย ก็ถ้าในวิธีของเราคือบอกว่า1เลยเนี่ย ก่อนจะเข้าอ่ะดูจุด stop ก่อน ถ้า stop มันอยู่ตรงไหนค่อยไปซื้อใกล้ๆแถวนั้นดีสุดครับไม่ใช่ stop อยู่ตรงไหนก็ช่างมันแล้วก็ซื้อไปเลยไม่เอานะครับแบบนั้นนะครับถ้าเกิดว่ารอบนี้ stop ที่ควรมีนะครับตอนนี้มองที่ 52,300 แต่ผมเชื่อว่ายังไม่ confirm นะเพราะเนื่องจากว่าแท่งวันนี้ยังไม่จบถ้าแท่งวันนี้จบมากกว่า 52,300 อ่ะน่าซื้อแต่ตอนนี้มันยังไม่จบเนาะมันก็ยังไม่รู้ว่าตลาดเป็นยังไงนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเราแนะนำนะครับก็วันนี้เป็นวันแห่งการทำกำไรใครมีกำไรนะครับ ปิดก่อน หรือ ไม่สบายใจนะครับก็ล็อกกำไร คือตั้ง stop ไว้นะครับถ้าหลุดต่ำกว่า700วาง stop ไว้แต่ผมไม่อยากให้ตั้ง stop แบบนั้นผมอยากให้ทำกำไรไปก่อนแล้วถือพอร์ตโล่งๆ เพราะเนื่องจากคืนนี้มีทั้งเจรจาการค้าทั้งจะประกาศเรื่องของข้อตกลงการค้าสำคัญ2เรื่องนั้นน่ะลบทองล้วนๆไม่ต้องกลัวเลยลบมาแน่ครับยังไงก็น่าจะลบแน่ๆถ้าออกมาเป็นตามที่เราคาดนะครับยังไงก็น่าจะลบทองชัวร์ นะครับก็ ไม่อยากให้ถือข้าม ถ้าเป็นผมผมจะทำกำไร ระยะสั้นๆนะทำกำไรเลยแล้วก็ใครที่บอกว่าทุนต่ำกว่า 45,000 ถือครับ ถ้าทุนต่ำกว่า 45,000
อืม
ถือล้วนๆไม่ต้องทำกำไรหรอกถือไปยาวๆนะครับเผื่อแบบหลายคนบอกเฮ้ยทั้งทุนต่ำเป็นยังไงเนี่ย ระยะสั้นเท่านั้นครับทำกำไรนะครับไม่มีประเด็นเพิ่มนะโอเค
อืม
ไปกันต่อพี่นะครับมุมผมสรุปก็คือว่าทองคำโลกนะครับแนะนำ
ครับผม
short 2จุดนะก็คือจุดแรกคือ 3,410 นะครับกับ 3,425 นะครับด้านบน stop 3,450 กับ 3,460 นะครับผมส่วน ทองคำไทยนะครับก็แนะนำทำกำไรลูกเดียวนะครับ อ่ะเชิญพี่สรุปเลยครับ
ครับภาพรวมข่าวสารคืนนี้อยากจะให้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของข่าวสารการเจรจาการค้านะครับหากมีสัญญาณคลี่คลายขึ้นเนี่ยทองพร้อมจะปรับตัวลงอย่างน้อยๆเนี่ย$100เลยนะครับแล้วก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะหากมันไม่จบเนี่ยแน่นอนมันก็อาจจะพลิกนะครับทำให้ราคาทองคำไปต่อได้ฉะนั้นคืนนี้ผันผวนนะครับผมนะฮะฉะนั้นซื้อขายนะครับต้องมีจุด SL ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกลยุทธ์วันนี้นะครับแน่นอนนะครับมันเบรก3385 ไปได้ละในช่วงเช้านะครับนั่นหมายความว่าน่าจะเปิดโอกาสทำให้เขาเนี่ยนะครับบินต่อในช่วงเช้าอย่างน้อยๆ 3,410 นะครับถึงประมาณ 3,450 เลยนะครับผมสำหรับใครที่มีฝั่งซื้อแล้วนะครับผมอยากจะขายทำกำไรช่วงนี้ก็สามารถทำได้นะครับแต่ใครร้อนๆหนาวๆในเรื่องของการเจรจาการค้านะครับผมแน่นอนนะครับผมก็อาจจะขายล็อกทำกำไรนะครับแล้วก็แนวรับที่ไม่ควรหลุดสำหรับวันนี้เลยก็คือนะครับ3360 นั่นเองนี่เป็นคีย์แนวรับหลักนะครับผมนะฮะหลายๆคนบอกว่ารับลึกไปหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่ช่วงนี้นะครับราคาทองคำนะวิ่งทีหนึ่งเนี่ยครับเกือบ100เหรียญเลยนะครับและคืนนี้นะครับมีข่าวเจรจาสงครามการค้าด้วยนะครับผมก็เลยให้แนวรับลึกๆไว้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ3360นะครับเป็นคีย์แนวรับหลัก 3320 ตรงนั้นราคาทองไทยเท่าไหร่นะครับ 52,300 นะครับถึงประมาณนะครับผมนะ 51,000 เดี๋ยวนะ 52,000 บาทนะครับผมนะให้เป็น range นี้นะครับสำหรับเป้าซื้อนะครับผมนะฮะแต่ key ที่จะบ่งบอกว่าเฮ้ยมันเสียทรงนะคือหมายความว่าราคาทองโลกเนี่ยต้องหลุด 3320 นะครับมันจะเข้าสู่ stage ขาลงอีกรอบหนึ่งตราบใดที่ยังไม่หลุดจากโซนนี้นะครับยังสามารถ trend run trend ขาขึ้นได้ยาวๆเลยเพราะว่ากราฟ time frame week นะครับ time frame day time frame ราย4ชั่วโมงยังเป็นเทรนขาขึ้นครับนะฮะนี่ก็คือภาพรวมนะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนสำหรับวันนี้นะครับไปต่อกันที่